ความรู้สึกที่ฉันมีต่อเธอจะไม่หายไปและกลายเป็นพลังให้ฉันยังไม่มีสิ้นสุดไม่ว่าเธออยากได้อะไรเราจะไปหามันไม่ว่าจะไกลแค่ไหนเราจะไปด้วยกัน We are hope.
หลงเจหลงเจโทรได้บัคเสร็จหรือยังเนี่ยคลิปใหม่จะออกแล้วเนี่ย เอาไอ้เวนพวกมึงรีบกันหรือไงกูตัดต่อยังไม่เสร็จเลยโอ้ ถ้ารีบนะก็มึงโฆษณาตรงนี้เลยกันอย่าลืมไปเติมไดบัค rate อย่างสูงไปเติมแล้ว แบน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 สวัสดีอ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะสวัสดีคนที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวอร์ทุกท่านอยู่กับผมยมบาลเองวันนี้หลวงเจไม่ว่างมาอัดนะก็เลยส่งผมยมบาลจากโลกนรกนะฮะ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่ผมซินใจช่องมุกมา Channel นะครับเราอยู่ใน Roblox Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับต่อจาก episode ที่แล้วนะฮะก่อนจะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปนะฮะตรงเมืองแรกก่อนนะครับ <laughs> ยมบาลกูอยากไปเปลี่ยนดาบนะฮะตอนนี้ใช้ดาบรออยู่ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับผลที่ Awakening แล้วนะครับหรือว่าผลที่ตื่นแล้วทั้ง3ผลด้วยกันเลยนะฮะเราใช้เวลาฟาร์มกับน้องๆนะครับในช่องนี้นะครับเป็นเวลาเกือบ10ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะเปลี่ยนเป็นดาบโยรูก่อนนะครับดาบโยรูก่อนเพราะว่ามีประเด็นกับดาบโยรูอยู่ฮะตอนนี้นะฮะหรือเจ้า Dark Blade motherfucker นี่แหละนะครับนี่คือ Dark Blade นะฮะหลายคนก็ทักกันมาเยอะมากว่าพี่2 skill นี้ตอนนี้มันสามารถกดค้างได้แล้ว งั้นผมจะมาลองดูแล้วกันเราสามารถกด J นะครับในการเปิดฮาคิเกาะได้นั่นเองและเราสามารถกด E นะครับเพื่อเปิดฮาคิสังเกตได้แล้วนะตอนนี้หลังจากที่แต่ก่อนกดตัว K นะครับจริงๆเรากดตัว K ก็ได้นะแต่ก็ปรับให้มันใกล้ขึ้นไงโอเคเดี๋ยวผมจะลองแบบเวอร์ชันปกติก่อนดีกว่านะกด Z นะครับแล้วก็กด X แต่ว่ามีน้องๆบอกว่าพี่มันสามารถกดค้างได้นะกดค้างแล้วมันจะมีแบบชาร์จนิดนึงอะนะมาลองดูกันปึ๊บโอเคนั่นเลยใช่ไหมใช่ไหมน่ะ อู้ มันพุ่งด้วยว่ะเฮ้ยเท่เท่ เฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่เอาใหม่เอาใหม่แกถอยไปก่อนไอ้เจ้าโจรสลัดนางโง่วับปึ๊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 บโอเคนะฮะงั้นต่อไปถ้า X กดค้าง เปี้ยว อ้าว <laughs> มันเหมือนเดิมเปล่าวะ คล้ายๆเดิมเนาะโอเคนะครับนี่คือ trick เล็กๆน้อยๆที่มีคนคอมเมนต์กันมาเยอะมากเรื่องของโยรูนะครับที่สามารถกดชาร์จได้นั่นเองสำหรับน้องๆคนไหนที่ฟาร์มนะครับผล awake แล้วแบบไม่ถูกใจอ่ะพี่บอกไม่ถูกใจเลยว่ะมันกากอ่ะผมอยากได้อันเดิมมาทำยังไง อยากได้แบบเดิมอ่ะนะครับให้เรามาที่นะครับศูนย์บัญชาการฐานทัพโจรตรงนี้นะครับนี่เลยนะแล้วก็ลงไปห้อง relax นะฮะห้องใต้ดินตรงนี้นะครับลงไปเลยลงดีเฮ้ยลง หัว ยมบาลกูตัวใหญ่เกินแม่งลงมาได้ทุกคน ยมบาลกูตัวใหญ่เกิน
2,000 years later.
โอเค ลงได้แล้วนะครับกูใช้เวลา10ชาตินะกว่าจะลงมาได้นะฮะในห้องนี้นะครับก็เป็นห้องที่เราสามารถเอา skill ที่เป็น awake เนี่ยมา re กลับเป็น skill เดิมได้กับไอช้างน้อยตัวนี้นะไอยำยำช้างน้อยหน้าตูดนะครับกดเข้าไปเลยแล้วก็กดคุยกับมันนะครับนี่เลยเราสามารถกดนะฮะ re skill ได้นะครับสมมุติว่าเราไม่ชอบอันไหนเราก็ re ไปเลยนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันสักหนึ่งอันนะตอนนี้ผมมีอะไรบ้างอะ ท่า Z เนี่ยนะครับเราอยาก re กลับเป็นเหมือนเดิมอะ กดไปเลยละกันกด Z ซึ่งจริงๆเราสามารถเปิดปิดได้นะครับสมมติใครที่อยากได้แบบเสียอันเดิม เนี่ยนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือ trick อีก1อันนะครับโอเคกดกลับก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะพอเรากดกลับแล้วใช้ได้เหมือนเดิมนี่นะครับนี่คือ trick number one นี่คือ trick อีกอันหนึ่งนะฮะเอาไปใช้ได้นะครับเผื่อใครไม่ชอบต่อไปนะครับก็เป็น trick อีกอันหนึ่งนะครับก็หลายคนก็น่าจะรู้นะว่าการที่เราจะไปตีบอสนะครับในแต่ละ wave เนี่ยนะครับหรือว่าในแต่ละ raid บอสเนี่ยเราต้องใช้ไมโครชิปนะซึ่งไมโครชิปเนี่ย1คนสามารถซื้อได้1อันแล้วก็ต้องรอ cooldown ถึง2ชั่วโมงเขาบอกอยู่นะฮะว่าเราสามารถเอาผลปีศาจไปแลกเป็นไมโครชิปได้ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาทำกันดูดีกว่านะครับซึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยมันมีนะฮะคนขายผลปีศาจลับครับผมมันจะมีคนขายผลหนามอยู่นะฮะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับอยู่แถวๆนี้แหละ โอเคนะฮะก็ประตูลับเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะสังเกตได้ว่ามันจะมีรอยแยกอยู่นิดนึงก็สังเกตได้ว่ามันจะตรงกับแง่งตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เลยนะครับเราก็เดินเข้าไปเลยนี่เลยนะฮะมาแล้วมาแล้ว ก็ตรงนี้จะมีขายผลหนามอยู่นะฮะทุกคนเราสามารถกดไปได้เลยเนี่ยเขาบอกอยู่นะครับว่ามันขายในราคา97 Robux นะครับแล้วก็มันบอกว่าคุณสามารถเอาไป trade นะครับแลกกับไมโครชิปได้นี่เขาบอกงี้เลย97 Robux นะเรากดซื้อไปเลยนะฮะแล้วเราก็ได้ผลหนามเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวแล้วเราเอาไปแลกได้เลยนะไม่ต้องรอ2ชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรก็สำหรับสายเทปทูก็มาซื้อใหม่ได้เรื่อยๆแล้วเราก็เข้าไปตีบอสได้เรื่อยๆเลยแล้วก็อีก trick หนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้ก็คือการกินผลปีศาจนะพอเรากดกินผลเนี่ยนะครับมันจะถามก่อนว่ามึงจะแดกจริงหรือเปล่านะเพื่อกันเรามือพลาดนั่นเองนะฮะโอเคทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้วนี่ฮะนี่เลยไอ้ด็อกเตอร์นะครับเราจะมาแลกไมโครชิปกับเขากันสมมุติว่าผมจะแลกเป็น flame ละกันนะฮะนี่เลยนะครับเราสามารถ trade หรือซื้อก็ได้งั้นผม trade เลยละกันโอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้ผลปีศาจผมหายไปแล้วแล้วผมก็ได้ไมโครชิปเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละฮะเทคนิคง่ายๆในการซื้อไมโครชิปตังผมก็ไม่ได้หายไปด้วยเมื่อกี้นะครับเนี่ยง่ายๆฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวผลปีศาจทั้ง3ผลกันนะว่าเป็นยังไงไป let's go ครับผมมานะครับมารีวิวผล awake กันดีกว่านะครับผล awake ก็คือการตื่นของผลปีศาจนั่นเองนะครับผล awake นะครับทำมาทั้งหมด3ผลนะผลไฟน้ำแข็งสั่นสะเทือนนะครับเดี๋ยวมารีวิวกันมาเริ่มที่ผลไฟกันก่อนฮะผลไฟมีทั้งหมด5 skill นะครับมาดู skill Z กันก่อนว่าเป็นยังไงนะ skill Z เฮ้ย นะครับเป็นการแบบหมัดเพลิงปะน่าจะหมัดเพลิงนะตุ้มโอ้โห เอฟเฟกต์สวยขึ้นมากเลยนะเนี่ยมาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะฮะใช้ผลควันหลักครับนะเคลือบอาคีก่อนแล้วกันนี่เลยนี่เลยนะครับไอดีนี้ไม่ใช่เป็นสายผลปีศาจนะครับนะก็เลยอาจจะเบาหน่อยนะมาอีกรอบหนึ่งนี่นะฮะ โอเคต่อไปท่า X ฮะ เฮ้ยจ้าอุ้ยเป็นการระเบิดข้างๆฮะสังเกตได้ว่าไฟเนี่ยยังติดอยู่นะครับซึ่งใครที่เข้ามาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะติดไฟนะครับน่าติดสถานะติดไฟนะโอเคอีกรอบหนึ่งกด X นี่ระเบิดเพลิงแม่งตรงนี้เลยโอเคต่อไปท่า C กันดีกว่าท่า C นะอันนี้ก็จับกูจังเลยนะท่า C ยาอุ้ย อุ้ยเป็นการแบบพาคู่ต่อสู้ขึ้นไปด้านบนนะฮะคล้ายๆเสาเพลิงไม่รู้ใช่หรือเปล่าอีกรอบหนึ่งนะครับท่านี้ใช้ mastery 50นะฮะ เฮ้ยจ้า เอฟเฟกต์ไม่เท่ขึ้นมามากเลยอะต่อไปท่า V ฮะเป็น ultimate นะครับใช้ mastery 100นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรมันจะเท่ขนาดนั้นแม่งโคตรเฟี้ยวเลยอะผมแนะนำฮะทำผลไฟก่อนเลย ความเท่ระดับ10ล้านต่อไปท่า F ฮะเป็นการบิน สังเกตว่าบินเนี่ยก็จะมีออร่าด้านหลังแล้วนะครับแล้วก็เหมือนจะบินเร็วขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ท่าการบินก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าถ้าทำท่าการบินใหม่เนี่ยนะครับแบบหมุนตัวบ้างอะไรแบบนี้บ้างมันน่าจะดีเนาะ คล้ายๆการบินของบาคุโกในโบคุโนโรบอก ได้อยู่ฮะแต่ขออีกรอบหนึ่งอียา โคตรเท่นะฮะนี่แหละครับผมนะนี่คือผลไฟนะครับให้กี่คะแนนก็บอกกันได้ส่วนตัวผมว่าให้สัก8เลยนะความเท่นี่มัน สุดติ่งจริงเลยบินก็ค่อนข้างเร็วนะฮะ skill ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับกว้างด้วยนะส่วนมากก็จะเป็นระยะประชิดกับระยะไกลผสมกันอีกรอบหนึ่งกูชอบ ว่ะอีกรอบหนึ่งเฮ้ยจะปั๊ม นี่มาดิจะนี่ combo นะฮะแล้วจบด้วยท่าไม้ตาย ระเบิดเวลา อาฮา โอเคต่อไปคณะต่อไปก็คือผลน้ำแข็งนั่นเองนะมีไฟแล้วก็ต้องมีน้ำแข็งเนาะต่อไปผลน้ำแข็งครับผมมีทั้งหมด5 skill เหมือนเดิมและแน่นอนว่ามีดาบแถมมาให้ด้วยนะฮะนี่คือดาบของมันไอ้กระเทอยู่นานะครับอันก่อนผมไม่รู้ว่าดาบยังไงแต่ว่าออร่าก็เปลี่ยนไปด้วยนะหลังจากที่เราโดนโจมตีอะไรเงี้ยนะครับมาดูที่ skill Z กันก่อนนะครับ skill Z ก็จะเป็นการยิงน้ำแข็งรัวๆนี่นะฮะอย่างนี้เลยนะครับแรงมากเลยนะถ้าแบบอัพผลปีศาจจริงๆอ่ะ บอกเลยว่าชุดเดียวอาจจะมีจอดก็ได้นะครับสำหรับท่านี้นะ อีกรอบหนึ่ง นี่นะฮะ18รัวๆ damage นะครับ โอเคต่อไปท่า X กันครับท่า X อียานะครับท่า X ก็เป็นการนี่ฮะปล่อยภูเขาน้ำแข็งนะโทโดริกิโชโตะนะครับ <laughs> วิธีนะคือน้ำแข็งเนี่ยมันเปลี่ยนความสว่างใหม่นะมันปรับแบบ material ของเจ้าตัวน้ำแข็งใหม่หมดเลยนะครับ จากสีฟ้าเป็นสีขาวแบบสว่างสว่างนะฮะแบบนี้ สังเกตดูดีๆนะครับ ดูออกง่ายมากนะว่าอันไหน rework อันไหนไม่ rework เนาะสำหรับผลน้ำแข็งเนี่ยท่า C ฮะใช้แบตเตอรี่50 Ice Dragon นะครับเป็นการเรียกมังกรออกมา นี่นะครับอารมณ์เหมือนคล้ายๆผล Gravity นะที่เรียกอุกกาบาตออกมาแต่นี่เป็นมังกรแทนอ่ะก็เท่ต่อไปครับผม ultimate นะฮะกด V นะครับ Resurrect Firo เฟียวนะเป็นการแช่แข็งรอบตัวนะครับ โอ้ที่ว่ะนะฮะซึ่งไม่รู้ว่ากดค้างได้หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าความใหญ่มันได้แค่นั้นจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูอีกรอบหนึ่งต่อไปท่า F ฮะท่านี้แม่งโคตรท่านี้คือแม่งโคตรเท่นะครับก็คือสไลด์สเก็ตน้ำแข็งแบบนี้เลย สามารถเอาไว้เดินทางไปไหนมาไหนได้ไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรืออะไรยังไงได้หมดแล้วทุกคน นี่คือผลที่สะดวกสบายที่หายเลยฮะผมแม่งโคตรชอบและตอนนี้กูก็ใช้อยู่นะฮะนี่ฮะสามารถวิ่งบนน้ำได้ซึ่งมันจะกิน stamina ไปเรื่อยๆสมมติว่า stamina หมดเราก็ปล่อยเราก็ยังเดินในน้ำได้ โอ้ epic นะฮะนะท้าอีกรอบหนึ่งผมจะกดค้างดูแล้วกันว่ามันจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า อีเหมือนใหญ่ขึ้น หรือกูคิดไปเอง โอเคนะฮะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าผลน้ำแข็งนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับชอบหรือเปล่าส่วนตัวผมชอบนะกูชอบ skill สไลด์มันนี่แหละต่อไปเราจะย้ายไปอีกหนึ่ง ID นะฮะที่เราจะไปรีวิวผลสั่นสะเทือนนั่นเองไปย้ายแป๊บมาอีกหนึ่ง ID ฮะกับผลสั่นสะเทือนนะครับก็มีด้วยกัน5 skill เท่านั้นเองนะสำหรับผลนี้นะไม่มี skill เสริมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าฮะว่าในการ awake ผลครั้งนี้เนี่ยเทพขนาดไหนมาดูท่า Z กันก่อนดีกว่าท่า Z ชวับนี่ฮะ ปั๊บโอ้โหนะฮะท่านี้เป็นการจับคู่ต่อสู้มาบีบอัดอากาศต่อหน้านะครับนะฮะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งความเท่นี่มันอะไรกันนะนี่จับมาแล้วก็บีบแครกนะฮะจอแตกด้วยนะฮะกูนึกว่าจอกูแตกจริงๆประทับใจมากเลยผลเนี่ย นะ มาจับนี่แล้วก็บีบนะฮะ ต่อไปท่า X นะครับมาดูกันเฮ้ยย่าเป็นการทุบพื้นเหรอแต่ก็สู้ท่า Z กูไม่ได้นะครับเท่กว่าเยอะเลย ท่า X ท่า X ใช่ไหมนะครับอ๋อเป็นการปล่อยเหมือนคลื่นออกไปนี่เองโอเคต่อไปท่า C ครับ เฮ้ยนี่ คล้ายๆผล gravity แล้วนะครับที่แบบ stun คู่ต่อสู้นะฮะได้ต่อไปท่า V ครับผม วิท่า V เป็นการเรียกสึนามินะฮะแต่ก่อนมันจะมา2ทางแต่ตอนนี้มันมา4ทางเลยครับผมปิดล้อมและกลางวงล้อมแล้ว กลางวงล้อมเลย What the fuck วิ่งแม่งโหดจริงนะฮะแต่ก่อน2ทางเรายังหนีได้แต่ครั้งนี้มึงมา4ทางมึงหนีไม่ได้แน่นอน นี่เลยมา ulti ปั๊มมาแล้วมาแล้วนะสึนามิขึ้นมาแล้วสึนามิขึ้นมาแล้วนะอู้ว้าวอู้ว้าวสี่ทิศสี่ทิศประกบกันสี่ทิศ มึงมาแค่2ทิศโอเค4ทิศละโหดจัดๆนะฮะนี่คือการรีวิวทั้งหมดนะครับสำหรับผลที่ Awakening ขึ้นมา3ผลอนาคตมันจะมีผล Awakening ออกมาอีกแน่นอนนะครับเขาได้คนทำผลปีศาจคนใหม่เนาะซึ่งก็ทำได้เท่มากตามนี้เลยโอเคสำหรับ Blox Fruits นะฮะหมดเพียงเท่านี้เจอกันอีกทีอัปเดตหน้าไม่รู้เดือนไหนนะครับงั้นก็ขอบคุณนะฮะ ID ของน้องทีมงานสาย Blox Fruits ของพวกผมเดี๋ยวผมแปะช่องไว้ให้อย่าลืมนะไปกดติดตามเขาด้วยแล้วกันนะเล่น Blox Fruits โหดมากโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฮะเจอกันทีเมื่อชาติต้องการบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ